บุ๋มชอบคนโก้เวลาน้องอยู่บนเวทีอะทุกคน ไม่รู้ มีใครคิดเหมือนบุ๋มไหมว่าเวลาน้องอยู่บนเวทีมันมีเสน่ห์อะ อืมมันมีเสน่ห์ มันดูแบบดูเท่ดูน่ารักดูหล่อคือไม่ใช่อยู่ ไม่ได้อยู่บนเวที ที่นี่นะแต่พูดถึงว่ามันมันมันดูดีมัน มันดูดีไปหมดอะอืมสำหรับบุ๋มนะบุ๋มว่าน้องดูมีเสน่ห์มาก แล้วบุ๋มชอบเสียงเขาอะทุกคนแหบมหาเสน่ห์ค่ะ อืมแหบมหาเสน่ห์เอ็นดูในความใส่แว่น คือต้องเข้าใจคนโก้เวลาเขาทำอะไรเนี่ยมันจะเป็นมาม่าไปหมดอะน้องก็จะกลัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืม เหมือนที่บุ๋มเคยเอาลงที่ตอนน้องออฟถ่ายสมัยก่อนว่า ตื่นเช้าขึ้นมาเขาจะแบบหลอนเลย กลัวมาม่าวิ่งเข้าไปอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย อืมนั่นแหละตอนตอนนี้แบบน้องน้องไม่ได้ใส่ใจแล้วแต่มันก็มีบ้างเนาะคนเรา อืมก็มีบ้างที่แบบ <laughs> เออมีนอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ปกติปกติ บุ๋มชอบน้องอะเวลาอยู่บนเวทีมีเสน่ห์ ชอบอะ
นะ พี่คงพาเจ้าไป เดินนา ที่เห็นใส่แว่นนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ
ได้ฮะ
อยาก อ่านเนื้อมันจังข่อยบ่บ่น่าเกลียดนะนะ อ่ะสมมตินะสมมตินะ ทุกคนเห็นไหมผมอ่านเนื้อ
ฮะ
เอา
<laughs> ตาดีโพด
ใส่มึงดูยังมันหนีดู เอาลองถือแล้วลองอ่านดิ
ไปบอกเขาเนาะว่าเสียอันเนี่ยเขาก็เห็นตัวเนาะ
เขาจะว่าคอยขี่ม้าใส่แมงแต่แว่นตาเถอะเขาจะว่าดิ
แพ้แสงแพ้แสงแพ้แสง
เพื่อคนบ่หูจัก มึงเป็นมึงเป็นเอียงของมึงนี่คือใส่แต่แว่นตามึงคิดว่ามึงรอสิไม่ได้รอนะครับผมอ่านเนื้อเด้อครับไอ้เด้อ
รอได้เท่าที่เห็น
ต่อจากนี้จะพาทุกคน สนุก แต่อยากให้พี่ป๊อปพูดเปิดดีๆพูดเปิดดิเขาจะพาเขามวลน่ะ
กระตุ้นยอดขายนิดนึง
กระตุ้นยอดขายนะครับ ใครมีเหล้าใครมีเบียร์ยกขึ้นมาเปิดหน่อยฮะ แล้วมายกกินพร้อมกันครับ หมดแก้วนะ หมดแก้ว โอ้ยเมาแม่งแล้ว
เฮ้ยใครลินวะหนักไปหรือเปล่า
นี่ที่ที่ว่า เอฟซีมาก่อนพวกกินเหล้าเนาะ
เออ
ไอ้ลิ้นเต็มมือเลยเหล้าตัว
ใครลิน ใครลินวะหนักไปหรือเปล่า
ชื่อชื่อ ชื่อที่ว่ามันนานทีมาเจอกันนะ เฮ้ยโทษโทษพี่โทษโทษโทษ กูก็ปากเร็วเนาะ โทษไอ้โทษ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 
โอ้โห เป็นคนปากเร็วซะงั้น
ปากเร็วปากเร็วปาก สมพ่อเขาสร้างกูเบิดประเทศเนาะ
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
เอามาครับ ดื่มเพื่อให้ลืมเธอ ยกขึ้นมาครับ ดื่มดื่มนี้ ขอให้ดื่มแด่ความสุขของทุกคน ขอให้ดื่มแด่ชัยชนะของทุกคน ขอให้ดื่มแด่ความโชคดีมีลาภของทุกคนครับ มาค่ำคืนนี้มาดูริสแบนด์ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ที่แท้จริงตลอดปีตลอดไป เอาใช่
โย ใช่ โย ใช่โย ริสแบนร่วมกับเจริญบาร์ส่งมอบความสุขในช่วงนี้ครับผมริสแบนโชว์
ฝนตกบ้านน้องฝ่ามันร้องตึมตึมคำว่ารักที่พี่ให้ยืมกว่าพี่จะลืมมารากไกล ลากไกล ไปดูเดือนต่างดาวหรือไปเล่นสาวบ้านในหมู่นี้คือเปลี่ยนไปหรือมีแฟนใหม่ให้บอกตรงตรง รักแท้หรือไปว่าแค่คำคำก็ต้องกับรักก็สักคำเพราะใจพี่แห่งแรงลง
แหลกลง พอดอกก็เท่ไปสักเท่อยู่แถวไหนโทรไปหาก็ไม่รับสายได้วันเราปล่อยให้น้องกู
จ้าจ้าจ้า
บอกคงโทรไปหาไม่ได้ไม่มีแต่ข้อความข้อความบางนั้นเลยฟังถึง คิดถึงกัน
เขียนฝันฝากไว้ใหญ่พี่ไม่มาสานต่อโทรศัพท์ยังเปิดรอใจจดจ่อรอทุกวันทุกวัน งานคงอยู่นิ่งหรือพี่ไม่มีเวลาบางฝากรักไว้อีกหลายทางคิวเท่าไรให้คอยนานคอยนานคิวเท่าไรให้คอยนาน จีรักหรือจีรอหรือมาดอกไม่ยอมให้ปัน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  รักแท้ก็บอกไม่ว่ากันจะให้เดือดปันให้เสียเวลาเสียเวลา
พอความสุดท้ายวันนี้ก็พี่ไม่มา
จะไม่โทรหาเป็นอันเลิกกันใช่ไหม
คำว่าแพ้ลบคนอื่นไป บอกหัวใจมาให้ลองเช็คดู
ย้อนรอยพี่ตั๊กแตนสักหน่อยจ้ะ
ที่รักคือที่หล่อครับพี่บ่าว
เขียนฝันฝากไว้ใหญ่พี่ไม่มาสั่นต่อโทรศัพท์ยังเปิดเครื่องรอใจจดจ่อรอทุกวันทุกวัน งานคงอยู่นิ่งที่ไม่มีเวลาบางฝากรักไว้อีกหลายทางคิวเท่าไรค อยนานคอยนานนะคิวเท่าไรให้คอยนาน จีรักหรือจียอมเที่ยวมารอไม่ยอมให้ปัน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  รักแล้วก็บอกไม่ว่ากันจะได้เรื่องปันให้เสียเวลาเสียเวลา
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มาไม่โทรหากันเลิกกันใช่ไหม หากว่าแฟนกันคนอื่นไป บอกหัวใจมายอมเท
โยโย่เอ้ย